สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ ตอนที่แล้วเราพูดคุยกันถึงเรื่องของตัวอย่างการพัฒนาในประเทศจีน ซึ่งประเทศจีนตอนหลังนั้นหลังจากที่เจริญเติบโตมากขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้รัฐบาลก็ค่อยๆผ่อนคลาย ให้คนจีนนั้นเริ่มเข้ามากราบไหว้ ไม่ว่าจะเป็นพุทธศาสนา คริสตศาสนาหรือศาสนามุสลิม สาเหตุที่รัฐบาลจีนนั้นให้โอกาส คนจีนค่อยๆผ่อนคลาย แล้วก็เข้าไปนับถือศาสนามากขึ้นนั้น ก็เป็นเพราะว่า รัฐบาลเชื่อมั่นว่าความมีเสถียรภาพ ของความไม่งมงายในประเทศจีนนั้นไปถึงระดับหนึ่งแล้ว และการพัฒนาประเทศจีนนั้นถือว่าประสบความสำเร็จ ไปถึงระดับที่สูงสุด สิ่งเหล่านี้ถ้าเรากลับมาดูในประเทศเราบ้านเราบ้างสิครับอะไรคือต้นเหตุทำให้การเราจะขับเคลื่อนตัวเราเองนั้น ไปได้ช้าติดขัดครับถ้าเกิดทุกท่าน ลองย้อนกลับไปมองในตัวเองก่อนสิครับ วันนี้ก่อนที่เราจะมองภาพรวม ของประเทศยกตัวอย่าง ให้ทุกท่านเห็นแล้วครับว่า ในอดีตผมนั้น เราปฏิบัติตนปฏิบัติตัวแบบใด ผมเชื่อนะครับ ถ้าผมยังงมงายไม่มีเหตุผล และทำอะไรด้วยลักษณะของเชื่อในดวงโชคชะตาแล้วแล้วก็ วันนี้ผมคง ทำไร่อ้อยอยู่ที่เมืองกาญ คงไม่มีโอกาสมานั่งทำรายการให้ทุกท่านแล้วล่ะครับ สิ่งที่วันนี้เกิดขึ้นกับตัวเรา ตัวเรานั้นต้องถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะครับผมมองว่าทุกอย่างต้องเริ่มมาจากตัวเรา ตัวเรานั้นถ้าเราเข้าใจครับว่า สิ่งที่ไม่ถูกไม่ควรนั่นคืออะไร โดยมีการเปรียบเทียบกับอดีตครับว่าเราทำอะไรดีหรือไม่ดีเราจะเห็นผลด้วยตัวเราก่อน อันที่สองครับดูชาวบ้านเขาว่าเขาทำอะไรเป็นอย่างไรในอดีตถึงปัจจุบัน เอาสองสิ่งนี้แหละครับมาทาบกัน แล้วเราก็จะรู้แหละครับว่าเราควรไม่ควรจะทำอะไร ฉะนั้นสิ่งที่จะแก้ไขสังคม ก็ต้องเริ่มมาจากคนในสังคม และคนในสังคมนั้นต้องเริ่มมาจากตัวเราก่อน ตัวเรานั้นเป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่างในโลกนี้นะครับ เราต้องคิดว่าแบบนั้น ฉะนั้นเราคงจะต้องไปคุยกันคราวหน้าแล้วล่ะครับว่า เราจะเริ่มปฏิบัติตัวเองให้ถูกต้อง ให้มีเหตุผล ให้มีประสิทธิภาพได้อย่างไร เพื่อขยายวงเข้าไปสู่สังคมแล้วก็ประเทศครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ